สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ฟังผู้ชมนะครับ มาจะเจอกันในศาสตร์ราหูพารวยศาสตร์ที่จับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวห่างหายกันมาหลายวันนะครับตอนนี้ก็ติดธุระนิดหน่อยนะครับ มาเจอกันในวันจันทร์ที่ 7 กันยายน 63 นี้นะครับ ก่อนจะเข้าเรื่องในศาสตร์ราหูพารวยขอโปรโมทวันที่ 11 นะครับ 11 กันยายนนี้นะครับ จะมีทางสถาบันตักศิลาของเราแล้วก็จดทะเบียนเป็นมูลนิธิตักศิลาด้วย อาจจะมีการไหว้บูชา พระราหูเพื่อเสริมโชคลาภเสริมการเงินการงานและความรักนะฮะ มีเริ่มพิธีตั้งแต่ ตี 4:40 ยาวลงมาเป็นตี 4:40 ถึงตี 4:50 ก็คือเป็นเลิกนะครับเลิกพิธีนะครับแล้วยาวมา ยัน 2 ทุ่มตั้งแต่เริ่มการยาวมาก็จะมีการเลี้ยงเลิงคนที่ เขาเรียกอะไรแขกมาเข้ามาในแล้วก็จะมีการดูดวงฟรีเปิดดูดวงด้วยดูดวงนะฮะดูดวงก็คือดูดวงแล้วก็มีจิตใครจิตศรัทธาที่จะ บริจาคการค่าครูค่าอะไรแล้วก็จะมีการ ช่วงเย็นประมาณ 6 โมงถึง 1 ทุ่มก็จะมีการ เขาเรียกถวายของบูชาพระราหูขอเรียนเชิญสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่สนใจนะอยากจะเสริมโชคลาภเสริมอะไรหรือไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลแต่ตัวเองนะครับก็ขอเรียนเชิญที่สถาบันถ้าท่านไม่มาไม่สะดวกหรือยังไงหรือมาไม่ก็มีเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนี้นะครับของเบอร์โทรศัพท์สถาบันนะครับ ขอเรียนเชิญแล้วก็วันที่ 18 ตุลาก็ทางสถาบันก็จะเป็นเจ้าภาพทอดกฐินนะครับ ทอดกฐินที่วัดบ้านผ้าจังหวัดอยุธยาครับขอเรียนเชิญทุกท่านที่จะร่วมบุญร่วมกุศลในครั้งนี้ด้วยนะครับ จะไปเจอกันที่นั่นเลยก็ได้นะครับหรือจะมาที่สถาบันของเราก็ได้ด้วยนะครับมี2ช่องทางนะครับผม มาเข้าเรื่องในศาสตร์ราหูพารวยศาสตร์ที่จับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อให้ท่านได้มีรายได้เสริมในช่วงเศรษฐกิจไม่ค่อยจะสู้ดีนักนะครับมี4ดวงดาวที่เช่นเคยที่โคจรเข้ามาอยู่ในภพลาภะของโลกนะครับดวงดาวดวงแรกนะครับที่โคจรเข้ามาเป็นดาวราหูนะครับก็คือเลข8ดาว infinity นะครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวจันทร์นะครับเลข2ดาวแห่งการบริการ ดาวแห่งแม่และเด็ก ดาวแห่งการ เดินทางการเริ่มต้น เกี่ยวกับการเดินทางลงน้ำเนิมนะครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวพุธนะครับเลข4ดาวแห่งคำพูดการเจรจาการสื่อสารในโลกออนไลน์นะครับคำพูดนะครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวพฤหัสบดีก็คือเลข5ดาวสติปัญญาการเรียนรู้การศึกษาหรือตีไว้ว่าการด้านโหราศาสตร์ด้านเป็นดาวครูบาอาจารย์นะครับ4ดวงดาวตรงนี้ ท่านใดที่จะจับเป็นคู่คู่ก็ได้หรือจับ3ตัวหรือจับตัวเดียวก็ได้สุดแต่เราจะถนัด นะครับ4ดวงดาวดวงนี้ใช้ได้ตลอดทั้งวันนะครับผม จับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นตัวเลขจับตัวเลขให้แปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อนะครับผม นะครับ และท่านใดที่ติดตามชมก็ช่วยบอกกล่าว บอกต่อๆกันที ในงานวันที่ 11 กันยายนนี้นะครับมาไหว้พระราหูไหว้เพื่อเป็นสิริมงคล ก็เสริมโชคลงโชคลาภกันนะครับขอเรียนเชิญนานๆทีเราจะจัดอันนี้เป็นครั้งแรกของสถาบันของเรานะครับขอเรียนเชิญ ก็จะมีผมก็จะใส่เสื้อแนวเพื่อรับราหูนะครับตรงนี้นะครับ อยากนะครับผมตรงนี้ด้วยก็ลองดูอยากจะหาจะเป็นเสื้อขาวหรือเสื้อดำก็สุดแต่ท่านก็เข้ามางานวิธีนะครับผม นะครับหรือจะ เราเนี่ยเราไม่ได้ขายนะครับเราไม่ได้โปรโมทมาขายเสื้อผ้าแต่ท่านสนใจก็ลองโทรมาติดต่อสอบถามที่สถาบันของเราก็ได้ด้วยนะครับ นะครับดูข้างหลังนะครับผม นะครับ แล้วก็ท่านใดที่ติดตามชมก็ช่วยกรุณากดถูกใจช่วยแชร์และกดติดตามเพื่อฝันกำลังใจแล้วก็ ของผมลืมไปนะครับมีลิงก์ไลน์กลุ่มมีการวางตัวเลขแบบนี้ทุกๆวันนะครับหลายๆหลากหลายอาจารย์หลากหลายแอดมินที่เชี่ยวชาญในด้านศาสตร์ตัวเลขต่างๆนะครับ เข้าไปลิงก์ไลน์กลุ่มโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้าท่านใดสนใจมี ช่องทางแรกก็คือมีเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนี้หรือลิงก์กลุ่มค่ายคลิปนี้และเบอร์ส่วนตัวทักไลน์ส่วนตัวเข้ามาผมจะดึงเข้าไปในกลุ่ม ไลน์นี้นะครับ บอกว่ามาจากศาสตร์ราหูพารวยนะครับผมเอาวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมขอให้มีโชคลาภทุกคนนะครับผมสวัสดีครับผม